นี่แต่ไม่มีใครเล่นแบบ เล่นอันนี้เลย
โอเคเรียบร้อย
เรียบร้อย
เดี๋ยวไปแล้วนะทุกคนเจอกันพรุ่งนี้
เจอกันค่ะ
ถ่ายรูปพรุ่งนี้ก็ได้ครับพ่อโบถ่ายรูปพรุ่งนี้ก็ได้ครับ
เจอกันครับ
ชื่อยูเซียครับผมเรียกสั้นๆว่ายูก็ได้ครับ
สวัสดีครับพี่บ๊ายบายค่ะ
นี่ใครแต่งอยู่ข้างในอ่ะโนเนียเหรอ
ไม่มีแล้วครับ
คนอื่นครับ
คนอื่นละไม่ใช่พวกเราละ
คนอื่นฮะแล้วก็ต่อได้ปะ
แล้วพวกเราก็ไปบางนากันไหมล่ะ
ไปก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวผมแต่งก่อน ผม
เดี๋ยวบ้าแต่งก่อนฮะ
ขอบคุณครับพี่ตา
ได้ครับ
พี่ตาขอยืมขับหน่อยได้ไหม
สวยอ่ะ
เฮียไปแล้วอ่ะเดค่ะเฮีย
เจอกันครับเจอกัน
1,150
โอ้ยปัดปัดปัด ไม่โอ้
ที่ชายหาดนั่นแหละก็ทืบรถ
แกงเหลืองทั้งแกง ไปเก็บแล้วเบิกใหม่ก็ได้รถจะได้หล่อๆ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
รถมันปัดผมเข้าใจรถมันไม่ชินมือผมเข้าใจ ไม่ชินมือแหละ แม่งโคตรเฟี้ยว
เชี่ย
พอมาจอดแล้วโคตรเท่ เราลงกันแล้วเท่มาก
เชี่ยสุดยอด
โคตรเท่ เหลืออีกกี่คัน3 คันตรงนู้น
เหลือกระหล่ำเหลือเอด้าเหลือพี่ตั๊ดพี่เนีย
โทรตามพี่เอด้ายัง
เอด้ายัง
เอด้า
รอรถอยู่
มีคนยืมรถไปอ่ะ
รถพี่เอด้าตอนนี้สวยสุดเลย แบบมองยังไงแม่งก็อีโวชัดๆตอนแบบ พี่เอด้าอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน ได้ยินไหมครับอยู่ ไหนอ่ะผมส่งชีวิตให้ หรือรถพ่อพาโบต้องกระโปรงดำ
ใช่
ใช่ไหม มองมาแล้วแบบต้องกระโปรงดำ
เชี่ย
แย่ดอเหลืองหมดเลยเหรอ
เหลืองหมดเด้
พี่ไม่เปลี่ยนสีพี่ไปเปลี่ยนสีก่อนไป
ก็กูไม่มีตังค์อะคิวมันเยอะงั้นกูทำไงอ่ะ
แสนนึงไอเนลให้ไปเท่าไหร่ละ
ชิบหายไม่เห็นอะคิวมันเยอะอะ
โอ้โหพี่ไปเก็บรถดิเก็บรถแล้วเบิกใหม่เก็บรถแล้วเบิกใหม่รถจะได้สวยๆเก็บรถแล้วเบิกใหม่ไงรถจะได้ใหม่โอเค เฮ้ยพี่ตั๊ดถ้าพี่เหลืองดำก็ไม่น่าเกลียดนะ พี่จอดกลางก็ได้ ภาพพี่ตั๊ดเหลืองดำก็โอเคอยู่
เปลี่ยนเท่าไหร่อ่ะ
สี่ของปัง18,000
โอ้ my
อันนี้เข้ามือยัง
เริ่มแล้วค่ะ เริ่มเข้ามือแล้วค่ะ
โอเค
แล้วคือเมื่อกี้จีเนลเหินอย่างสวยค่ะ
เอาวะ กี่คันว่าเป็น10เหมือนกันนะเนี่ย จาง
หรือว่าเราจอดรถให้ติดกันมากกว่านี้ไหม
มันกว้าง
อ๋อแบบไม่ต้องตามล็อกมันเหรอ
ใช่ใช่
จอดไม่ต้องตามล็อก
นี่เคียวสวย
กว้างนี้ได้ฮะ
เคียวสวยเนี่ย
ใช่ทำไมอ่ะ
เฮียดอมีรถครบทุกคัน
เจ๊
เฮ้ยครบทุกรุ่นยังวันเนี้ย
ยังเหลือ RX7
เหลือพี่โจนไงอีกคันนึง
ใช่แล้วโฟกอีกคันหนึ่ง
เนี่ยยืนข้างๆยืนข้างผมเลยมา สวยเลยเนี่ย
โอเคโอเค
นี่เหรอนี่เหรอโอเค เก๊กไปทีเก๊กไป
ไงเดี๋ยวเอาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผมยืนข้างหลังไง โนเนียเข้ามา
เนี่ยทรงอะไรวันนี้มาตีมไหน
เออเนี่ยส่งอะไรพี่เคลลี่เนี่ย
เนี่ยพ่อผมต้องอยู่ข้างหน้าสุดดิมันต้องแบบนี้
เดี๋ยวรอทวิตเตอร์ลงกัน
พี่หากูไปไหนนะเรื่องของเรื่อง
เหลวไปไหนไม่รู้เหลวเลยเหลว
เหลวทั้งคู่เลยผมบอกเลยว่าเหลวผมหนีกลับมาก่อนน่ะทั้งคู่
จีเนลจีเนล
สมมติมีคนมาตีแย่งสีเหลืองเราอะ
ก็ตีมันกลับพี่
ใครวิ่งมาวะน่ะใครวิ่งมาวะน่ะ
ใครอะ ใครอะ
จะมาไหว้ศาลเจ้าแม่ตานีถ้าไม่เห็นศาลชัวร์ทรงเนี้ย
อ๋อเขาถ่ายรูป น่าจะถ่ายรูปแฟนแหละ
นี่แต่ไม่มีใครเล่นแบบ เล่นอันนี้เลย
โอเคเรียบร้อย
เรียบร้อย
ชายหาดบางนานะ
ไม่เสร็จ
บางนาบางนาชายหาด
ไม่เสร็จเลย
ไม่เป็นไรพี่ฟองกำลัง
ถ่ายรูปกับรถหรือทำอะไรแล้วแต่นะ ตอนนี้อยู่บางนากันแล้ว โอเคโอเค มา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  โอ้โหเปียเปียเปียทั้งคู่เลย เออไม่เป็นไรเดี๋ยวไปได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปได้โอเคโอเค เมื่อกี้พี่ถามว่ามามันอยู่บางนานะอ้าวทำอะไรพี่เออไม่เป็นไรเดี๋ยวไปได้
รถใครวะ
เอด้ามาแล้วเอด้าครับ
สวยอ่ะ
ไอ้เหี้ยเหมือนอีโวเลยเออสวยสัสอะ
นึกว่าอีโว
เออ
แล้วพี่ตั้ม
โอ้อีโวผมก็
ไม่น่าเกลียดดูภาษาญี่ปุ่นข้างๆดิ
ชอบ
ยุ่นสไตล์
เดี๋ยวไว้เปลี่ยนไว้เปลี่ยนแต่ว่า
โหรถอีโว
อีโวก็เท่โอ้โห
อ่ะอีกรูป
อีกรูปมา
ใครพูดอะไรคันๆวะ
นู่นตรงต้นไม้นู่นอ่ะ
ปาระเบิดเมื่อที
โอ้โหแก้วการด้วยแก้วการด้วย
ปังเถิบก็หาจาขอบหน่อยจาขอบเดินหน้าหน่อยดิ
ก็พอโอเคครับ
เถิบให้เอด้าขึ้นมาหน่อยขอบ หนุ่มปังถนนต้องเถิบไปหน่อยค่ะเออนั่นแหละ
เฮ้ยมีคนใส่หน้ากากเอด้าเข้าได้ไหม
เก็บหน่อยค่ะ
เหยียบแล้วเหยียบแล้วโอเคโอเค
นี่แหละ
โอเคเฟี้ยวเฟี้ยว
1 2 1 2โอ้โหสวยงาม
รถใหม่ทั้งหมดเลย6 คันเพราะไม่มีรถเก่าใช่ไหม
ใช่
รถที่เพิ่งเข้าอ่ะ6 คันซื้อมาหมดแล้ว
ใช่
มีรถเต้าหู้นั่นไง แล้วก็มี
ใครพูด
ใครพูดเหรอ
เนี่ย
ใช่เหรอเขามาจอดไปเฉยๆเปล่า
เขาเรียกนักข่าว
อ๋อแสดงว่าเขาเก็บตังค์เก่ง
คุณพาโบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพาโบ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ซื้อครบแล้วเหรอฮะคุณพาโบสุดจริง
ครบแล้วครับ
นี่จริงเหรอคะ
ใช่ครับ
เฮ้ยสุดยอดเลย
โอ้สวยงามฮะสวยงาม ขนมปัง คันไหนของขนมปังอะคันไหนอะ
คัน
ไหนที่จะซื้อเมื่อกี้อะ
ลองริมสุด
เมื่อกี้ขับสะดุดอะไรก็ไม่รู้ว่าสะดุดทิป
เล่นจีบกันอีกแล้วเธอ
ว่าไงพี่
1 2 3 4 5 6 7 8เมื่อกี้เรามีแค่9คนใช่ไหมไม่ถึง10ใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
1 2 3 4 5 6 7
มีบ้าจ่างอีกคันนะแต่งอยู่
มีบ้าจ่างกับกะหล่ำที่แต่งอยู่ค่ะ
เมื่อกี้ที่ถ่ายรูปไปมีแค่9คนโอเค เรียบร้อย
ยังไงเอารถสภามาขับอีก
แล้วโอ้โห
พี่
เอารถสภามาด้วย โอ้โห
เพราะมันเป็นก้อนใหญ่ก้อน